มาที่ การหา แรงเฉือน สมบูรณ์สูงสุด โดยทำการหาเส้นอิทธิพลของแรงเฉือนที่จุดรองรับได้ดังกล่าวดังนี้ อย่างแรกก็ต้องวาดเส้นอิทธิพลของแรงเฉือนมาก่อน อันนี้ก็ มันก็จะเป็นแบบนี้เส้นอิทธิพล แล้วก็ ตัวแรงเฉือนจะเกิดจากแรง ที่กระทำ25 กิโลนิวตันเนี่ยลงมา จับคูณกับแรงเฉือน ก็คือนี่25คูณ1อีกอันหนึ่งก็100กิโลนิวตัน ลงมาเซนทรอยตรงกับล้อ ก็ใช้ สามเหลี่ยมคล้ายหรือเลขาคณิตอะไรหาเอา ก็ได้เป็น9ส่วน10ก็จับคูณกัน อันนี้ก็100กิโลนิวตัน กระจายลงมาที่ล้อเซนทรอย คูณกับ6ส่วน10ก็จะได้เป็น175กิโลนิวตัน แล้วนี้ก็หายกรณีหนึ่งที่ล้อ แรกได้พ้น ตัวพิน A ไปแล้ว แต่อีก2ล้อยังอยู่บนคาน อันนี้มันเกินมาเราก็ ถือว่ามันคูณกับ0เลยก็คือไม่ต้องสนใจมัน เอาเฉพาะตัวที่ยังอยู่บนคาน100กิโล ลงมาคูณกับ1ก็เป็น100คูณ1อีกตัวหนึ่งด้านหลังก็เป็น100กิโล นิวตันลงมาคูณกับ7ส่วน10อันนี้ก็ใช้สามเหลี่ยมคล้ายหาเอานะ7ส่วน10ก็ได้เป็น170แสดงว่า175เยอะกว่าโมเมนต์ดัดสูงสุด มาดูกันที่ ตัว โมเมนต์ดัดสมบูรณ์สูงสุด อย่างแรก ต้องทำการรวม FR ก่อน FR ก็คือการรวมแรงทั้งหมดที่ลงบนรถ25 100 100เท่ากับ225แล้วก็จะหา x bar ก็คือเซนทรอยที่อยู่ตรงกลาง225คูณด้วย x bar เท่ากับ เซนทรอยของล้อรถตรงกลางคืออันนี้100มันอยู่ในระยะที่พอดีกับ ตรงล้อพอดีมันก็เลยต้องเป็น100คูณด้วย0นี่100คูณด้วย0ส่วนมาที่100ตัวด้านหลัง มันห่างจากอันนี้6เมตรก็เป็น100คูณด้วย6ด้านหน้ามันห่าง2เมตร25เนี่ยก็ต้องรอด้วย100คูณด้วย25แต่ที่มันต้องเป็นลบเพราะมันอยู่ด้านซ้าย คือด้านอีกฝั่งหนึ่ง จำไว้แบบนี้ก็เครื่องเลขออกมาจะได้บาร์เป็น 2.44 เมตร แล้วก็ทำการหาแรงปฏิกิริยาที่จุด A แรงปฏิกิริยาอยู่ซิกมา MB เท่ากับ0ทำโมเมนต์ที่จุด B AY ไปคูณ AY หันไปที่จุด B เป็น AY คูณด้วย 20 ลบด้วย 225 ก็คือเซนทรอยด์ที่เรารวมไว้ตรงกลางอันนี้ ซึ่งมันมีระยะห่างกับจุด B ก็คือ 8.778 อันนี้ก็หาลบเลขไปลบเลขมาหาระยะเอา เท่ากับ0จะได้ AY เท่ากับ 98.752 กิโลนิวตัน เมื่อได้ AY มาแล้วก็ทำการตัด นี่ตัด ฝั่งนี้ออกมา เมื่อเราตัดฝั่งนี้ออกมา ตัดตรงล้อเซนทรอยด์ ที่เราวางไว้ตรงกลางก็คือไอ้ตรง100กิโลเนี่ยมันก็จะมี M2 เกิดขึ้นมา1ตัว นี่ M2 เกิดขึ้นมา แล้วก็อันนี้คืออันที่ยังเหลืออยู่ ระยะ ก็นี้ หาโมเมนต์ดัด M2 ที่เกิดขึ้นที่หน้าตัด ของคานใต้แรงสูงสุด F2 โดยทำซิกมา M2 ก็คือทำซิกมาที่จุดนี้ เท่ากับ0 M2 บวก25ย้ายเข้ามาห่างกัน2เมตรคูณ25ลบ 92.87 คูณกับ 8.778 เท่ากับ0กดขึ้นเลข M2 ก็จะได้เป็น นี่ ก็จะประมาณนี้